กราบเรียนคุณหญิงชดช้อยโสภณพนิชประธานกรรมการสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ สวัสดีท่านผู้บริหารทั้งจากภาครัฐและเอกชน รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาในหัวข้อการเริ่มต้นสร้างห้องสมุดเด็ก Thai Kids ค่ะ ดิฉันนางสาวชวธรมงคลเลิศลบนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และกว่า 2 ปีค่ะที่สำนักงานอุทยานการเรียนรู้ได้ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมแห่งการอ่านขึ้นมานะคะ เราตระหนักดีค่ะว่านอกจากจะทำให้เด็กๆเนี่ยรักการอ่านแล้ว หนังสืออย่างเดียวอาจจะยังไม่พอค่ะ ในการสร้างบรรยากาศและกิจกรรมที่สร้างสรรค์สำหรับการเรียนรู้ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่จะช่วยกันทำให้เด็กๆอยากอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะตลอดในช่วงสัมมนาในวันนี้นะคะ ทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลค่ะถึงแนวความคิดในการจัดสร้างห้องสมุดเด็ก Thai Kids ความร่วมมือในการดำเนินงาน การจัดทำข้อตกลง MOU นะคะ แล้วก็ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ คุณหญิงชดช้อยโสภณพนิชประธานกรรมการสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ ขึ้นกล่าวเปิดงานสัมมนาในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ฉัน ขอ ต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่อุทยานการเรียนรู้นะคะ TK Park ดีใจมากๆเลยค่ะว่าวันนี้เรามีทั้งคนสำคัญของเรานะคะคุณศรีพงษ์จากกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ดูแลอบตอบจอบตทั่วประเทศนะคะ แต่เราก็มีทั้งภาครัฐภาคเอกชน โรงเรียนสถาบันการศึกษานะคะ และท้องถิ่นเข้ามาอยู่ใน การสัมมนาของเราในวันนี้นะคะ อย่างที่น้องเบนก็ได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะก็คือเราพยายามที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือ อุทยานการเรียนรู้ของเราเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยนะคะ 4,000 กว่าตารางเมตรเนี่ย รู้แล้วเนี่ยคะเอื้อมไม่ถึง นะคะแต่ก็มีหลายๆแห่งที่กำลังสร้างพื้นที่เกิน 1,000 ตารางเมตรเป็นศูนย์การเรียนรู้ของจังหวัดนะคะ แต่จะทำอย่างไรที่เราสามารถที่จะกระจายความคิด นี้เนี่ยนะคะลงไปถึง ท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะ เพื่อที่จะให้เยาวชนของเราเนี่ยและโดยเฉพาะเด็กเล็กของเราพ่อแม่เข้าใจถึงความสำคัญของการเรียนรู้แล้วอยากจะเข้าไปอ่านหนังสือเพื่อที่จะเรียนรู้ต่อไปนะคะทั้งท้องถิ่นนะคะก็ถือว่าเป็น หน้าที่ในการที่จะพัฒนาให้ เด็กๆของเรานะคะ มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้แล้วก้าวไปสู่ ความเจริญก้าวหน้าของท้องถิ่นในอนาคต เอกชนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะช่วยได้ในการที่สนับสนุนท้องถิ่น เพื่อที่จะสามารถที่จะสร้างสถานที่พวกนี้ได้นะคะแต่ก็ทราบเนี่ยนะคะว่าเดี๋ยวนี้ท้องถิ่น มีงบประมาณเยอะนะคะแล้วก็ดีใจที่ สนใจ เรื่องของการศึกษา ก็ถือว่าศึกษานอกระบบนะคะถือว่า สำคัญเทียบเท่ากับการที่จะศึกษาภายในระบบนะคะ วันนี้ท่าน จะมา ฟังวิทยากรก็พูดถึงรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าถือว่าวันนี้เนี่ยท่านก็คือเป็นคนที่จะกลับไปผลักดันให้ ห้องสมุด Thai Kids เกิดขึ้นจริงๆในพื้นที่ของท่านเองถือว่าท่านเป็นผู้บุกเบิกนะคะเพราะว่าเป็น โครงการนำร่องในพื้นที่นะคะเป็นตัวอย่างให้ คนอื่นที่อยู่ในพื้นที่นะคะสนใจที่จะสร้าง ห้องสมุด Thai Kids ต่อไป ฉันคิดว่า เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าเมื่อกี้นี้ได้คุยกับบางท่านเนี่ยนะคะถามว่าห้องสมุด Thai Kids เนี่ย ความหมายคืออะไรเพราะว่าทำไมไม่แปล นะคะก็คือ เจ้าหน้าที่ของ TK Park เอง ได้ช่วยกันคิด คำขึ้นมาเนี่ยนะคะ คือ Thai Kids เนี่ยฮะคิดก็คือสมองคิด แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษก็คือคิดก็คือเด็ก นะคะเพราะนั้นมันเป็นห้องสมุดของเด็ก นะคะแต่เราไม่อยากที่จะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ Children's Library เวลาพูดแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเข้าใจง่าย แต่สำหรับภาษาไทยเนี่ยไม่ทราบว่าจะใช้อะไรดีเพราะนั้น น้องๆก็ช่วยกันคิดเนี่ยนะคะห้องสมุด Thai Kids ซึ่งก็ออกมาเป็น TK Park เหมือนกัน TK Park เล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ฉัน ก็หวังว่าหลังจากที่ได้คุยกันวันนี้แล้วเนี่ยนะคะท่านก็จะกลับไปผลักดันให้ เกิดให้ห้องสมุด Thai Kids เกิดในพื้นที่ของท่านนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะอยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยเปิดอกจริงๆ คือเราถือว่าเรามาเรียนรู้ด้วยกัน ท่านมีปัญหาอยากจะถามอะไรนะคะวันนี้เนี่ยขอให้ถามให้หมด เพราะว่าท่านอาจจะช่วยถามแทนคนอื่นที่มาประชุมในวันนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่บางท่านเนี่ยนะคะที่ถามคำถามขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าท่านใดที่ช่วยตอบให้ได้เนี่ยนะคะ เพราะว่าท่านอยู่ในท้องถิ่นท่านอาจจะมีความรู้มากกว่าเราก็ได้ ก็ช่วยตอบให้ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถือนะคะ ถ้ายิ่งตอบให้เราได้นะคะ ยิ่งดี และถึงที่ว่าเรามาแลกเปลี่ยน ความคิดกันค่ะ แต่วันนี้เนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีผู้ที่สนับสนุน รูปร่างหน้าตาที่น่ารักน่ารักอย่างที่ท่านเห็นในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือคนที่เป็นต้นความคิดของ ไม่ใช่ต้นความคิด คนที่ช่วยออกแบบ โลโก้ให้เราเนี่ยนะคะ ก็คือว่าจุดแรกนะคะ ก็คือทางบริษัทโลนะคะ Thai Kids เนี่ยนะคะ ก็คือตัวโลโก้ที่ทางบริษัทโลได้ช่วยออกแบบให้นะคะ และต่อมาเนี่ยนะคะ ก็คือ รูปร่างหน้าตา ดีไซน์นะคะของตัวโครงสร้างของ ไทย ของห้องสมุดเองเนี่ยนะคะ ก็คือทาง บริษัท TM Design คุณสุเมธนะคะ คือเป็น ผู้ออกแบบ รูปร่างหน้าตาที่น่ารักน่ารักอย่างนี้ให้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็โชคดีที่ได้คุยกับทางคุณอาทิตย์ซึ่งเป็นนายกสมาคมคอนโด บอกว่าถ้า คุณหญิงจะให้ ทุกๆท่านเนี่ยไปสร้างโดยคุณออกแบบแล้วเนี่ยเขาต้องไปสร้างกันเองเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่าต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่างบประมาณจริงๆ แล้วแต่พื้นที่ของตัวเองจะต้องใช้เท่าไหร่นะคะ ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้จริงหรือไม่นะคะ การจัดการเนี่ยนะคะก็จะยุ่งยาก เพราะนั้นเนี่ยคุณหญิงต้องเสร็จสรรพไปเลย ออกแบบมาเลย บอกมาเลยว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ หนังสือต้องใช้อะไรพวกนี้บอกมาหมดเลย เพราะฉะนั้นใครอยากจะทำก็สามารถที่จะสั่งยกไปติดตั้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็เลยได้ติดต่อกับบริษัทที่ทำน็อกดาวน์เฟอร์นิเจอร์หลายแห่งนะคะ แล้วดีใจที่ทาง Index Living Mall ได้ตอบสนองความต้องการของเรา โดยเข้ามา ใช้เวลาหลายต่อหลายเดือนในการที่จะพัฒนารูปแบบออกมาให้ปลอดภัย สวยน่ารัก และติดตั้งได้ง่ายนะคะ นั้นก็คือ3ท่านนี้นะถือว่าสำคัญมากๆสำหรับโครงการนี้ แต่เจนไม่อยากที่จะบอกว่าคือท่านที่มาจากทางฝ่ายราชการเนี่ยบอกว่าเอ๊ะมันล็อกสเปคหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราล็อกสเปค ล็อกสเปคก็คือหน้าตาของห้องสมุด Thai Kids เนี่ยต้องการให้เป็นอย่างนี้นะคะแต่คุณจะยาวหรือสั้นหรือกว้างหรือแคบเนี่ยนะคะอันนี้ก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งแต่หลังจากที่ท่านสร้างต้นแบบไปแล้วเนี่ยถ้าท่านอยากจะไป เอาวันนั้นเป็นตัวอย่างในการสร้างของท่านเองเนี่ยฮะเราก็ไม่สามารถที่จะว่าได้แต่ถ้าท่านจะใช้ห้องสมุด Thai Kids เนี่ยก็คือ ท่านต้องมาเซ็น MOU กับเรา นะคะ เพื่อที่จะรู้ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยนะคะไม่ โดดออกจาก ความหมายของเรามากนะคะเพราะฉะนั้นก็คือที่จริงแล้วเนี่ย รายละเอียดเนี่ยนะคะทาง คุณเอ๋เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะคุยกันต่อนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะดิฉันก็ขอเปิดการสัมมนาและหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์และมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างสรรค์